ญาติโยมทุกคน อาตมาภาพก็ชื่อพระวีรนาถเตชะปัญโยฉายาทางพระ ชื่อเตชะปัญโยถ้านามสกุลเดิมก็นามสกุลฉายอรุณนะ ก็เป็นคนอยู่กรุงเทพนี่แหละ แต่ว่ามาปฏิบัติอยู่ทาง จังหวัดเลยนี่สิบกว่าปีแล้วที่นี่อย่างที่อยู่ปัจจุบันนี้เรียกว่าที่พักสงฆ์ ยังไม่ได้เป็นวัดแต่กำลังทำดำเนินเรื่องเป็นวัดอยู่ อยู่ในขั้นตอนที่ว่า ป่าไม้เขา อนุญาตให้สร้างวัด ยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะสร้างวัด เสนอสำนักพุทธอยู่ในขั้นตอนที่อนุญาตแล้วว่าให้สร้างวัด เนื้อที่ก็ประมาณ เกือบเกือบเก้าไร่แปดไร่เศษๆย่อนนิดหน่อยไม่กี่ตารางวาก็เก้าไร่ ก็จริงๆก็ไม่ได้คิดจะสร้างวัดนะแต่เมื่อ ระบบของสงฆ์หรือสำนักพุทธเขาต้องการให้วัดที่ยังไม่เป็นวัดทำให้เป็นวัด มันก็เลยต้องทำไปตามระบบเขานะ ตอนนี้ มาอยู่ที่นี่มา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่จนถึงทุกทุกวันนี้แต่ปัจจุบันเนี่ย มีปัญหาเรื่องหลังคา หลังคาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกฐินมา กฐินมาครั้งเดียวครั้งนั้นจำนวนเยอะมากประมาณสี่แสน ห้าแสนอะ ไม่รวมกับที่เขาสร้างเอาไว้ เช่นพระพุทธรูปข้างหลังนี้ อันนี้ไม่ได้รวมนะไม่ได้รวมไอ้วันที่เขามาทอดมันประมาณสี่แสนแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเขามาสร้างหลังคาให้ เขามาทำหลังคาให้แล้วก็ ห้องน้ำเจ็ดห้อง แล้วก็มีครัวอย่างภาพที่โยมเห็นอยู่นี่แหละ มันยัง แอมฝาก็ยังไม่ได้ยังไม่มีงบประมาณ ก็เลยใช้สแลนเนี่ยมุงไว้ก่อนกันฝุ่นกันอะไรต่างๆถึงอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีกว่าโล่งๆ ก็เลยอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ปีหกสองแล้วแหละ แล้วพอเราจ้างช่างที่เขาทำเนี่ยเขาวางเขาวางหลังคาผิด มาก็ไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องการการการ วางซ้อนหลังคานี่หลังคาซ้อนยังไงแต่ช่างหลายคนก็มาดูว่ามันซ้อนผิดอ่ะพอซ้อนผิดก็ซ้อนใหม่ พอซ้อนใหม่แก้ไขมันก็ยังรั่ว รั่วรั่วแล้วก็พยายามถ้าสามารถขึ้นไปเดินบนหลังคาจะเห็นว่ารอยปะรอยอะไรเยอะมากอยู่ แต่มันก็ยังรั่วอีกก็มีความคิดว่าอยากจะ เปลี่ยนหลังคาทั้งหลังนี่แหละ <laughs> ทำ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ทำแต่นี่ทำที่เนี่ย ค่อนข้างจะมาตรฐานมาเป็นคนออกแบบเองศาลาหลังนี้เป็นกึ่งโมเดิร์นที่ทุกวันนี้เขาชอบสร้างบ้านทรงโมเดิร์น กึ่งกึ่งกึ่งนั่นหน่อยเพราะว่ามันงบประมาณมันถูกกว่า มาคำนวณแล้วเขางานมันถูกกว่า ก็เลยสร้างแบบนี้ ก็อย่างที่โยมเห็นอ่ะโยมจะมีอะไรจะถามไหม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับ ทางช่อง เอ็ม วี ที วี นะครับ พี เอ ไอ นะครับสองหนึ่งห้านะครับสาธุชนคนใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพปริมณฑลก็ดีนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่พระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญวัดถ้ำฤาษีนะตำบล
ตำบลโคกขมิ้น
ตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับสาระประโยชน์มากมายที่วัดแห่งนี้หรือว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้โดยพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีนี่กำลังสร้างสิ่งต่างๆหลายๆอย่าง
อำเภอวังสะพุง
นะฮะและแรงบุญแรงศรัทธามากมายที่สาธุชนคนใจบุญจะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างนะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมถามพระคุณเจ้าสักนิดว่าภายในสำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีแห่งนี้มีอะไรที่น่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผม
ถ้าจะพูดไปมันก็
ครับ
มันคือของที่มันคนไม่เห็นนี่ก็อาจจะไม่เชื่อเหมือนอย่างคนที่บอกว่า
อืมครับผม อืม
ผีไม่มีจริง
อืม
เงี้ยก็คนที่มันไม่เคยไม่เคยเห็นผีมันก็บอกว่าผีไม่มีจริง
อืม อืม
แต่นี่คนที่เคยเห็นมันก็จะว่ามีก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เยอะถ้าพูดไปแล้ว
ครับ
ต้องให้ใครที่มาปฏิบัติและสัมผัสเองดีกว่า
อืมครับผม
มีหลายอย่างมาก
ครับ
อย่างอย่างเช่นเอาสักอย่างหนึ่ง
ครับ
อย่างเช่นแม่นางตะเคียนเนี่ย
อืม
เขาจะคอยดูแลมามันมี
ครับผม
ตอตะเคียนอยู่ในถ้ำซึ่งมาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ ครับผม
แต่เขาจะเดินตามมาตลอด
ครับ
หรือแม้กระทั่งพญานาคคือมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆมาอยู่เชียงคานมามาก็ยังไม่เคยเจอพญานาค
อืม อืมครับ ครับ
มาอยู่ที่นี่ก็เจอพญานาคเหมือนกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีเยอะโยมเยอะค่อนข้างเยอะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
แต่เขาเป็นเพื่อนกันมาก็อยู่ด้วยกันกับเขาได้
สาธุ ครับพระคุณเจ้าครับอ่าแล้วอ่าการที่ปฏิบัติการสร้างอย่างเงี้ยพระคุณเจ้าคิดว่าอ่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระคุณเจ้าทำเนี่ยเพื่อสาธารณประโยชน์แก่สาธุชนคนใจบุญใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อเพื่อพระรุ่นหลัง อย่าลืมว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่อยู่ตลอดไปจนตายนึกออกไหมทุกคนไม่มีใครอยู่ไปจนตายแต่เราทำให้คนรุ่นหลังเขาได้อยู่เผื่อมีพระผ่านมาที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาก็ได้ใช้ที่ตรงนี้ในการปฏิบัติได้มีกุฏิได้มีห้องน้ำมี
อืมครับผม ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาพอที่จะได้ปฏิบัติได้แค่นั้นแหละโยม
อืม ครับผม อานิสงส์ในการสร้างพระคุณเจ้าอานิสงส์ในการสร้างของสาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาสร้างหรือมาร่วมสร้างอานิสงส์คืออะไรครับคุณเจ้า
อ๋ออย่างน้อยก็มีพุทธานุสติโยมเขาเรียกพุทธานุสติ
ครับ อืมครับผม
คือถ้าโยมตายไปเกี่กี่ภพกี่ชาติแล้วแต่ถ้าได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ก็จะได้เกิดในพุทธศาสนาโยมอันนี้คือได้แน่นอนได้แน่นอน
อ๋อ ครับผม
สำหรับคนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดนะ
อืม
เพราะคนเราเนี่ยโอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หรือว่าไม่หลุดพ้นไปเลยเนี่ยมันต้องสะสมหลายชาติโยมแม้แต่พระเจ้ายังต้องหลายชาติเพราะอย่างน้อยเราก็มีเสบียงไงเราสะสมบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอเรามาเกิดอีกชาติใหม่เนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องมีฐานที่สูงขึ้น
ครับ ครับ อืม อืมครับผมเข้าใจแล้ว
ฐานที่สูงขึ้น อืม
ครับแล้วเดินทางมาร่วมบุญกันนะครับวันนี้ผมรายการดีๆรายการวิถีธรรมวิถีไทยรายการสกลเดชวาไรตี้รายการนพเก้าสะพานบุญต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับสกลเดชนะครับสวัสดีครับ
ครับเจริญพร
กราบนมัสการคุณเจ้าครับ
เจริญพรเนี่ย